อยู่ดีๆอ่ะหนูไม่สามารถพูดคำที่หนูคิดได้หนูแบบพูดไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ออกมาตามที่หนูพูดหนูอ่ะ พยายามจะพูดกับพยาบาลว่าขอเข้าห้องน้ำ แต่ว่าสิ่งที่ออกไปอ่ะมันออกไปแค่แบบ แป๊บ แป๊บอย่างเงี้ยคือมันรู้เลยนะว่าจะพูดว่าขอเข้าห้องน้ำแต่แบบคำมันไม่ออกมาเลยแบบเลยอ่ะจริงๆก็ไม่รู้เลยว่าถ้ากลับมาพูดไม่ได้จะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นความโชคดีแล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ของหนูที่ ที่กลับมาได้แข็งแรงขนาดนี้
เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาสำหรับเรื่องราวของพิธีกรดังตังตัง นัฐรุจี ที่ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ป่วยเป็นสโตรกในวัยเลขสาม โดยก่อนหน้านี้เธอได้เข้ารับการรักษาด้วยอาการปอดติดเชื้อแบคทีเรีย จนทำให้ปอดข้างซ้ายของเธอมีน้ำและเกิดอาการอักเสบ ต่อมาเชื้อลุกลามไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ จึงทำให้อักเสบตามไปด้วย ซึ่งในขณะที่เธอกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เธอก็เริ่มเกิดอาการพูดไม่รู้เรื่อง ออกเสียงคำที่ต้องการไม่ได้ ก่อนจะทราบในภายหลังว่านี่คืออาการของโรคสโตรก
แชร์ประสบการณ์เรื่องสโตรกในวัยเลขสามค่ะถ้าสมมุติว่าเราพูดถึงสโตรกเนี่ยเราก็จะนึกถึงคนอายุเยอะๆใช่ไหมคะแต่ว่าตังๆเป็น stroke in the young ชื่อเท่ปะจริงแล้วมันก็คือการเป็นสโตรกในวัยหนุ่มสาวเนี่ยแหละค่ะแรกเริ่มเนี่ยเริ่มมาจากปอดของตังๆติดเชื้อแบคทีเรียจนทำให้ปอดข้างซ้ายเนี่ยมีน้ำแล้วก็เกิดอาการอักเสบนะคะค่าอักเสบของร่างกายคนทั่วไปเนี่ยมันจะไม่เกินเลขห้า แต่ของตังๆเนี่ยพุ่งสูงถึงสองร้อยสิบสาม ลามไปที่กล้ามเนื้อหัวใจที่อักเสบตามไปด้วยจากรูปเนี่ยจะเห็นเลยว่าจากหัวใจปกติอะตังๆมีหัวใจที่แบบค่อยๆโตขึ้นค่อยๆโตขึ้นเพราะว่ามันเป็นความอักเสบที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆปกติเนี่ย ไม่เกินสิบห้าตังๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จริงๆก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสักเท่าไหร่นักว่าทำไมถึงมี ลิ่มเลือด หรืออาจจะเป็นสกาบางอย่างที่หัวใจหนูอ่ะสูบฉีดขึ้นไปที่สมองจนทำให้ไปอุดตันหลอดเลือดในสมองอันนี้ก็ยังต้องรอพบแพทย์อยู่นะคะหลังจากที่ได้ทำ เอ็ม อาร์ ไอ ไปสามรอบ ซี ที สแกน อัลตราซาวด์หัวใจ เอ็กโคหัวใจไป เยอะมากๆในรอบสองอาทิตย์ที่นอนโรงพยาบาลมาสโตรกส่วนที่ตังโดนเนี่ยมันเป็นส่วนที่ควบคุมการ กำเนิดคำการพูดคำซึ่งณตอนนั้นอะที่เกิดขึ้นณโมเมนต์นั้นเลยนะหนูอะรู้สึกตัวอยู่เพราะว่าหนูอะคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่อยู่ดีๆอะหนูไม่สามารถพูดคำที่หนูคิดได้หนูแบบพูดไม่รู้เรื่องเลยคือไปถามเพื่อนที่หลังว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพื่อนก็บอกว่าใช่แกคุยกับฉันอยู่แล้วอยู่ดีๆแกก็พูดไม่รู้เรื่องเลยหนูก็เลยตกใจแล้วว่าทำไมแบบสิ่งที่หนูจะพูดอะมันไม่ออกมาตามที่หนูพูดหนูก็เลยตัดสายเพื่อนทิ้งแล้วก็กด กดออดเรียกพยาบาลหนูอะ พยายามจะพูดกับพยาบาลว่าขอเข้าห้องน้ำ แต่ว่าสิ่งที่ออกไปอะมันออกไปแค่แบบ แป๊บ แป๊บอย่างเงี้ยคือมันรู้เลยนะว่าจะพูดว่าขอเข้าห้องน้ำแต่แบบคำมันไม่ออกมาเลยแบบเลยอะสิ่งที่ได้แค่แบบพี่ พี่ แป๊บแป๊บอย่างเงี้ยแล้วหนูอะแพนิคแล้วตอนนั้นคือแบบเฮ้ยทำไมคำมันไม่ออกวะมันรู้เลยว่าเราจะพูดคำเนี้ยแต่มันสะกดคำไม่ได้เลยก็เลยแบบคว้าแขนพี่พยาบาล <laughs> ตอนนั้นพี่พยาบาลก็น่าจะตกใจพอสมควรก็คือคว้าเลยแล้วก็คือแพนิคแล้วร้องไห้น้ำตาไหลแบบสติแตกแล้วอะแบบ เฮ้ยทำไมมันไม่ออกแล้วก็พูดได้แค่แบบแป๊บแป๊บพี่แล้วก็ยังแบบคว้ามือถือด้วยนะว่าแบบเดี๋ยวจะพิมพ์โชว์ให้ดูว่าเนี่ยพิมพ์ได้พิมพ์ได้พิมพ์ได้ซึ่งมาดูข้อความย้อนหลังอะเออพิมพ์ไม่รู้เรื่องเลย พิมพ์ไม่รู้เรื่องเลยข้อความหนูพิมพ์แป๊บหนึ่งโถแป๊บถืออะไรไม่รู้แบบไม่รู้เรื่องเลยแต่ตอนนั้นน่ะสมองรู้สึกเลยว่าฉันพิมพ์ถูกนะฉันพิมพ์ถูกอะไรประมาณเนี้ยด้วยความที่พยาบาลก็ตกใจ แล้วเขาก็เลยรีบเรียกคุณหมอนะคะซึ่งตอนนั้นก็ โดนโยนเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ สแกนสมองเลยทันทีหมอพูดนะตอนนั้นน่ะก็คือรู้สึกว่า เออเหมือนตาดเส้นเลือดฝอยในสมองหนูอ่ะมันทำงานไม่เชื่อมต่อกันก็เลยทำให้การสื่อสารออกมาไม่สามารถพูดออกมาเป็นคำพูดได้ตอนนั้นก็ โอ้โหตอนนั้นช็อกแล้วก็ ช็อก ช็อกแบบช็อกมากว่าแบบทำไมพูดไม่ได้แบบสุดๆเลยอะแล้วก็นอนร้องไห้อยู่ทั้งคืนเลยจนเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะก็มีหมอมาดูอาการเพิ่มเติมแล้วก็สั่งทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มเติมก็ได้เห็นภาพในสมองและว่าสรุปก็คือเป็นอาการสโตรกหรือว่าลิ่มเลือดไปอุดตันบริเวณสั่งการคำพูดจริงๆเลยทำให้หนูเนี่ยไม่สามารถพูดออกเป็นคำได้ก็ไม่รู้ว่าด้วยปาฏิหาริย์หรือว่าด้วยสิ่งใดๆก็ตามอะค่ะเขาบอกว่ามันยังโชคดีที่ส่วนที่หนูอุดตันอะมันเป็นส่วนปลายถ้ามันไปอุดตันตั้งแต่ต้นๆเนี่ยหนูอาจจะมีอาการอ่อนแรงปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวหมดแรงไปครึ่งซีก หรือพูดไม่ได้อีกเลย แต่ของหนูอะยังโชคดีที่มันไปอุดตันส่วนปลายที่เป็นส่วนแบบสั่งการคำพูด ซึ่งณบริเวณนั้นน่ะ มันยังพอมีเส้นเลือดอื่นๆที่เข้ามาช่วยทำงานณจุดนั้น หนูเลยใช้เวลาประมาณครึ่งวัน ค่อยๆฟื้นฟู ค่อยๆกลับมาพูดได้ ตอนแรกที่ไม่สามารถพูดเป็นคำได้เลยอ่ะ คุณหมอมาถามว่าปากกา เนี่ย ปากกา เรียกว่าอะไร หนูพูดไม่ได้รู้ปะ คือในหัวรู้นะว่าคือปากกา แต่พูดแบบ แบบไม่ได้พูดไม่ออกเลยอะจนแบบผ่านมาครึ่งวันก็ค่อยๆฟื้นฟูดีขึ้น จริงๆก็ไม่รู้เลยว่าถ้ากลับมาพูดไม่ได้จะเป็นยังไง แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันผ่านมาแล้ว แล้วก็สามารถกลับมาพูดได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นความโชคดี แล้วก็เป็นปาฏิหาริย์ของหนูที่ ที่กลับมาได้แข็งแรงขนาดนี้ เหมือนหนูว่ามันมีปาฏิหาริย์หลายอันมากที่เกิดขึ้นกับหนูในครั้งนี้ เอ้ย ก็ไม่คิดว่าจะ <laughs> ชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้เหมือนกัน ปาฏิหาริย์แรกคือหนูอาจจะช็อกไปตั้งแต่กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบตอนแรกแล้ว ปาฏิหาริย์ที่สองก็คือหนูอาจจะพูดไม่ได้ หรือแบบชาครึ่งซีกด้วยซ้ำอะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ก็คือกลับมาเกือบปกติแล้ว เหลือแค่ต้องเช็คหัวใจเพิ่มเติมนะ แต่ก็รู้สึกโชคดีที่มันกลับมาพูดได้ <laughs> ตอนนั้นหนูแบบ คือดูทุกคนน่าจะรู้แหละว่าหนูก็ทำงานในวงการบันเทิงใช่ไหมคะ โดยเฉพาะแบบด้านการพูด ด้านพิธีกร อะไรประมาณเนี้ย ซึ่งณโมเมนต์นั้นน่ะ หนูรู้สึกว่าถ้า ถ้าหนูกลับมาพูดไม่ได้ หนูจะทำพิธีกรยังไงวะ หนู หนูคิดอย่างนั้นจริงๆนะ ว่าแบบโห ถ้ากลับมาพูดไม่ได้อะ แล้วงานพิธีกรทำไงอะ แต่ก็ยังขอบคุณที่กลับมาได้ อืม ก็ ก็แค่อยากจะแชร์เรื่องราวละกัน แล้วก็อยากจะบอกว่าชีวิตคนเรามันไม่แน่นอนจริงๆ เพราะก็ไม่คิดว่าจาก จากคนปกติ นึกออกปะ แบบหนูไม่เคย หนู หนูไม่ได้นอนโรงพยาบาลมาตั้งแต่แบบหนูเด็ก แบบร่างกายแข็งแรงมาโดยตลอด ถามเพื่อนๆ ถามที่บ้านก็จะรู้เลยว่าหนูเป็นคนแข็งแรงมาก แต่ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งมันจะแบบ มันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าถ้ามีอะไรอยากทำก็ให้รีบทำ เพราะว่าตัวเองก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นคนใช้ชีวิตที่ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ย มีความสุขกับชีวิตที่ตัวเองมีอยู่ อะไรประมาณนี้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่า แต่ถ้าใครรู้สึกว่ามันมันควรใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตเถอะบนความไม่ประมาท เพราะเราก็ไม่รู้เลยว่าเราจะเกิดอะไรขึ้น มาอัปเดตแล้วกันนะคะ แล้วพูดคำเดิมว่าดีใจ ที่ได้กลับมา <laughs> ไม่งั้นตอนนี้อาจจะแบบ พูดไม่ได้เลยก็ได้มั้ง ก็ดีใจจริงๆ ต่อจากนี้ก็ยังมียาที่คุณหมอให้มา ที่ต้องกินทุกวัน แล้วก็มียาฉีด เป็นยาป้องกันลิ่มเลือด ก็คือตอนนี้หมอก็น่าจะให้ฉีดไปก่อนแบบเดือนสองเดือน ก็คือต้องฉีดตัวเองทุกวันวันละเข็ม ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรง จริงๆร่างกายแข็งแรงสำคัญมากๆเลยอ่ะ อืมขอให้ทุกคนมีร่างกายแข็งแรง มี ชีวิตดีๆ มีอะไรดีๆนะคะ แล้วก็ เฮ้ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เออค่ะ ก็ดูแลตัวเองดีๆ ขอให้มีชีวิตดีๆ มีความสุขมากๆนะคะ
งานนี้หมอดังหลายท่านได้นำเคสของต่างๆออกมาพูดให้ความรู้เตือนภัยประชาชน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือนายแพทย์เจตบุญยวงศ์วิโรจน์ รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราช นครราชสีมา โดยคุณหมอได้โพสต์ผ่าน Facebook หมอเจต ซึ่งสรุปคร่าวๆได้ดังนี้ จากกรณีของต่างๆ เริ่มจากอาการไอเจ็บคอแล้วกลายเป็นปอดอักเสบ จากนั้นเชื้ออักเสบก็ลามไปที่กล้ามเนื้อหัวใจ และสุดท้ายวันหนึ่งตื่นมาแล้วพูดไม่ได้ ก่อนจะตรวจพบว่าเป็นสโตรก ซึ่งฟังดูแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก มันเป็นภาพที่ชัดเจนเลยว่าอาการเล็กๆ ถ้าไม่รีบรักษาให้ถูกทาง อาจลุกลามไปเป็นเรื่องใหญ่ได้ในไม่กี่วัน เพราะการติดเชื้อในร่างกาย ถ้ารุนแรงหรือควบคุมไม่ดี มันอาจทำให้ร่างกายสร้างลิ่มเลือด ซึ่งเจ้าลิ่มเลือดนี่แหละค่ะ คือสาเหตุของเรื่องนี้ในเคสของตังตัง เมื่อหัวใจเกิดการติดเชื้อ ลิ้นหัวใจอักเสบ ทำให้ลิ่มเลือดเกิดง่ายขึ้น ลิ่มเลือดน่าจะล่องมาจากหัวใจแล้วไปอุดตันที่สมองนั่นเอง นอกจากนี้คุณหมอยังเผยอีกว่าอีกหนึ่งสาเหตุที่หลายคนอาจจะมองข้าม นั่นก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพในช่องปาก ปัญหาเหล่านี้ทำให้เกิดแบคทีเรีย และสามารถหลุดเข้าไปในกระแสเลือดได้ง่าย ซึ่งถ้าเข้าไปถึงหัวใจก็จะไปอักเสบได้เช่นกันดังนั้นอย่านิ่งนอนใจ ดูแลสุขภาพช่องปากให้ดี แปรงฟันวันละสองครั้ง ใช้ไหมขัดฟันและหมั่นตรวจสุขภาพฟันทุกๆหกเดือน และถ้าหากมีเหงือกอักเสบ หรือฟันผุเรื้อรัง ต้องรีบรักษาให้จบในทันที รวมถึงถ้ามีบาดแผลตามตัว หรือเจ็บคอแบบมีไข้ ไอมากจนเสียงเปลี่ยน ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นภายใน สองถึงสาม วัน อย่าซื้อยากินเองอย่างเดียวนะคะ รีบไปหาหมอ ตรวจให้ชัดกันไปเลยว่าใช่เชื้อที่รุนแรงหรือไม่ อย่าปล่อยให้ร่างกายอักเสบนานๆนะคะทุกคน อย่าลืมใส่ใจสุขภาพพื้นฐานกันด้วยนะ และที่สำคัญหากมีอาการเหล่านี้แบบเฉียบพลัน ทั้งเวียนศีรษะ บ้านหมุน ทรงตัวไม่ได้ ตามองไม่เห็นข้างเดียว หรือสองข้าง หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยวครึ่งซีก แขนขาอ่อนแรงครึ่งซีก และพูดไม่ชัดสื่อสารไม่เข้าใจ รีบหาหมอด้วยนะจ๊ะ เพราะนี่แหละคืออาการฉุกเฉินของโรคสโตรก หรือเส้นเลือดสมองตีบนั่นเองค่ะ